สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาที่จังหวัดสุพรรณบุรี ที่นี่มีโบราณสถานที่ถือได้ว่าเป็น ศูนย์กลางของเมืองโบราณสุพรรณบุรี ที่นี่คือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุครับ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ตั้งอยู่ในตำบลรั้วใหญ่ อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี ไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อใด และใครเป็นผู้สร้าง จนเมื่อปีพุทธศักราช 2456 ได้พบใบลานทองจารึกภาษามคธ ด้วยอักษรขอมจากองค์พระปราง ว่าด้วยการปฏิสังขรณ์พระปรางที่ชำรุด และจารึกลานทองวัดสองคบเมืองชัยนาท ว่าด้วยเจ้าเมืองขุนเพชรสาร ได้เคยทำบุญอุทิศบ้านเรือน ถวายวัดพระศรีรัตนมหาธาตุแห่งนี้ โบราณสถานที่สำคัญคือ พระปรางองค์ใหญ่ ซึ่งเป็นเจดีย์ประธานของวัด ศิลปกรรมสมัยอยุธยาตอนต้น ด้านหน้าพระปรางก่อด้วยอิฐสอดิน ผิวด้านนอกฉาบปูน ฐานทำเป็นชุดฐานบัวรูปฟักสี่เหลี่ยม ย่อมุมซ้อนลดหลั่นกัน4ชั้น บันไดขึ้นสู่คูหาเพียงด้านเดียว มาสร้างขึ้นภายหลังในสมัยรัตนโกสินทร์ ด้านในประดิษฐานพระปางห้ามสมุทรเป็นปรางประธาน เจดีย์สมัยอู่ทอง2องค์ อยู่ด้านหน้าพระปราง อยู่ในสภาพทรุดโทรม เป็นเจดีย์ไม่มีบัลลังก์ แต่ทำเป็นลูกแก้วกลีบมะเฟืองขึ้นไป ทรงระฆังเป็นเส้นตั้ง วิหารเก่าและวิหารแกลบ อยู่ด้านหลังองค์พระปราง มีวิหารเก่าอยู่2หลัง พระประธานหันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันตกตามคติของมอญ ด้านหลังของพระประธานมีวิหารแกลบอยู่4หลัง เป็นวิหารที่บูรณะขึ้นใหม่ในราวพุทธศักราช 2469 ภายในวิหารแกลบ ประดิษฐานพระพุทธรูปสกุลช่างอู่ทอง วิหารหลวง หรือชาวบ้านเรียกว่าวิหารยาว ในวิหารประดิษฐานพระพุทธรูปหินทราย สร้างในสมัยพระเจ้าอู่ทอง พระพุทธรูปหินทรายจำนวนมาก อยู่ในสภาพชำรุดไม่เป็นรูป ทับถมจมดินอยู่ในซอกวิหารหน้าองค์พระปรางราวกับเป็นสุสานพระหินทราย ปัจจุบันได้มีการซ่อมแซมบูรณะและรวบรวมไว้ในวิหารหลังนี้ เมื่อปีพุทธศักราช 2513 จำนวน 279 องค์ และสิ่งที่มีชื่อเสียงอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือพระผงสุพรรณที่ขุดค้นพบในพระปรางแห่งนี้ครับ พระผงสุพรรณได้ปรากฏหลักฐานว่าขุดพบที่พระปรางองค์ใหญ่ของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเมื่อปีพุทธศักราช 2456 โดยท่านพระยาสุนทรบุรีเจ้าเมืองสุพรรณในขณะนั้น ได้สั่งให้มีการเปิดกรุอย่างเป็นทางการ ซึ่งได้พบพระบูชาและพระเครื่องมากมายหลายพิมพ์ แม้แต่พระทองคำ นอกจากนี้ยังพบแผ่นลานเงิน แผ่นลานทอง ซึ่งได้บันทึกจากหลักฐานไว้ทำให้ชนรุ่นหลังได้ทราบถึงความเป็นมาของวัดและพระบูชา ปัจจุบันนะครับ ทางวัดให้จัดขึ้นไปกราบไหว้พระปางห้ามสมุทรบนพระปราง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับโบราณสถานน่ารู้กับครูพละน่ารักครับ